ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เห็นจากชุดที่มอสใส่แล้วก็ชื่อคลิปเพื่อนๆก็น่าจะเดาได้ไม่ยากนะคะ ว่ามอสจะมาแต่งหน้าในวันรับปริญญาให้เพื่อนๆชมกันนั่นเองค่ะ ก็โดยวันนี้นะคะ makeup ของเราเนี่ยก็จะเน้นเป็นโทนสุภาพแต่ว่ายังต้องปังอยู่นะคะ ใครจะแบบสุภาพสุดๆ natural สุดๆ ก็ปล่อยเขาไปนะคะ แต่ว่า no มอสเนี่ยต้องจบสวยตลอดเวลานะคะ แน่นอนว่าต้องแบบปังนะคะ ทุกคนจะได้จำเราในภาพสวยๆอย่างนี้นะคะ ก็ สี่ ปีที่ผ่านมาเราจะหน้าเละยังไงนะคะ เขาก็จะแบบปล่อยมันผ่านถ้าวันนี้เราสวยมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องไปแต่งตามมอสค่ะ ก็คือจะมีความสีสุภาพบนใบหน้านะคะ ก็คือไม่ได้แบบฉูดฉาดกากเพชรเวอร์วังอะไรมากนะคะ แต่ว่าเฮ้ยยังต้อง make effect คือแบบเห็นแล้วต้องสวย แล้วก็ถ่ายรูปขึ้นแน่นอน แล้วก็ต้องไม่แพ้ใครด้วยนะคะ ตามสไตล์ mossster ค่ะ ก็เฮ้ยมอสเองก็จะรับปริญญาในปีนี้เหมือนกันนะคะ ก็ขอ congratulation กับเพื่อนๆที่จบในปีนี้เหมือนกันนะคะ เราทำสำเร็จแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ถ้าใครสนใจไปงานมอสนะคะ ก็ไปได้นะคะในวันที่ หก กับ สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะคะ ที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ ไปกันเยอะๆนะคะ ไปถ่ายรูปกันนะคะ โอเค ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ฟึบเรามาดูคอนแทคเลนส์ที่มอใช้นะคะ อันนี้คือ Kitty Kawaii Lens นะคะ เป็นอะไรที่มอใส่บ่อยอยู่แล้ว เพราะว่ามันค่อนข้างสบายตากว่ายี่ห้ออื่นสำหรับมอนะ แล้วลายที่มอใช้นะคะ อันนี้คือ Mini Twinkle Round นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่มอว่ามีความพอดีนะคะ คือมันไม่ได้แบบหลอกเวอร์ แล้วก็ไม่ได้แบบธรรมชาติเวอร์นะคะ เป็นอะไรที่หมอต้องการสำหรับงานรับปริญญาค่ะ การแต่งหน้ารับปริญญานะคะมองว่าผิวเป็นอะไรที่รับบทหนักมากๆเลยนะคะ เราควรจะบำรุงมันให้ดีนะคะ ต่อให้แบบใช้รองพื้นที่แบบดีมากๆ ที่ทุกคนทั้งโลกบอกว่าดีมากๆ แต่ว่าถ้าผิวเราแย่เองนะคะ มันก็จะแบบมีความไม่ work นะคะ เพราะฉะนั้นกินน้ำเยอะๆก่อนถึงวันนะคะ เฮ้ย รู้เปล่าว่ากินน้ำเยอะๆเนี่ยนอกจากผิวจะดีแล้วเนี่ยหน้าเรายังเล็กลงด้วยนะคะ เพราะว่ามันลดอาการบวมน้ำนั่นเองนะคะ คือบางคนอาจจะคิดว่าเพราะเรากินน้ำเยอะนะคะ ร่างกายเราถึงแบบบวมน้ำไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเรากินน้ำน้อยไปนะคะ พอมีแบบน้ำอะไรโผล่พ้นเข้าไปในร่างกายปุ๊บมันก็จะแบบกักเก็บไว้นะคะทำให้หน้าเราบวมนั่นเองนะคะ ก็ช่วงก่อนหน้าวันสำคัญนะคะมอสดื่มน้ำเยอะมากนะคะ เพื่อให้หน้าดูแบบเรียวเล็กด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็ทาครีมเป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะมอสก็ไปกดสิวมาแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเดี๋ยวมันจะมีสิวโผล่มานะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เราสอนกลบสิวแล้วเรียบร้อยนะคะ โอเค แล้วก็จะมีมาสก์หน้าด้วยนะคะ คือในวันรับปริญญาเนี่ยหมอจะไม่แบบแค่ทาครีมปกติแล้วนะคะ จะใช้เป็นนี่เลยนะคะ เป็น face mask แทนของ Fade in Face ดีมากๆนะคะ เป็น mask ที่ใช้บ่อยมากๆช่วงนี้นะคะ แล้วคือใช้แล้วก็เห็นผลถึงความหน้านุ่มนิ่มนะคะ แปะเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ แล้วค่อยลอกออกแล้วก็นวดทุกอย่างให้มันซึมเข้าหน้าไปนะคะ ก็ถ้าใครกลัวตอนเช้าไม่มีเวลาทำตอนกลางคืนก็ได้เนอะ โอเคค่ะ สิบห้า นาทีผ่านไปแล้วเราก็มาลอกออก ความจริงก็ไม่ต้องใช้ยี่ห้อเดียวกับมอสก็ได้นะคะ แต่ว่าอยากให้มาสเพื่อแบบบำรุงอย่างแบบล้ำลึกจริงๆนะคะ แล้วมันก็ดีกับผิวอะพอผิวดีแล้วแบบเครื่องสำอางติดทนแล้วอะไรอะไรมันก็จะดีเชื่อมอส เสร็จแล้วเราก็จะนวดที่เหลือนะคะ ให้มันซึมลงไปในผิว มาต่อไปนะคะมาต่อกันที่ครีมกันแดดนะคะ ก็ไปรับปริญญาเนี่ยถ้าใครไม่ทาครีมกันแดดเนี่ยก็ถือว่าพลาดมากๆนะคะ ก็เช็ดหน้าออกมาก็จะเป็นขวานฟ้าหน้าดำกันเลยทีเดียวนะคะทาครีมกันแดดกันด้วยนะคะวันนี้ว่าจะใช้ Biore ยู วี Perfect Bright Milk นะคะ อันนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกเลยทีเดียวนะคะ ก็ ในความรู้สึกของมอสตัวนี้เนี่ยมันมีความช่วยคุมมันด้วยนะคะมอสก็เลยชอบใช้ในวันที่แบบเฮ้ยเราต้องการการคุมมันอย่างโหดแล้วที่สำคัญราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ฟึบมาต่อกันที่ primer ที่จะช่วยคุมมันนะคะ วันนี้มอสจะใช้อันนี้นะคะเป็น Hourglass ตัวนี้ก็จะช่วยคุมมันได้ดีมากๆ แต่ว่าราคาจะสูงนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันจะคล้ายๆกับอันนี้อยู่นะคะ ของ Wet n Wild นะคะ ถ้าใคร on budget ก็ไปหาตัวนี้ใช้กันดูนะคะ เน้นไปบริเวณที่มันๆนะคะ แบบหน้าแก้ม จมูกนี้ หน้าผาก วันนี้มอสจะใช้นี่เลยนะ Covermark Essence Foundation Liquid นะคะ อันนี้เป็นรุ่นที่ช่างแต่งหน้าใช้กันเยอะมากๆนะคะ โดยเฉพาะสำหรับงานรับปริญญา เพราะว่ามันคุมมันมันติดทนแล้วมันก็เนื้อไม่หนาจนเกินไปนะคะ ยังมีความแบบบางเบาและเป็นผิวอยู่ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ปกปิดนะ เพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าหน้ามอสเนี่ยมีอะไรต้องปกปิดนะคะ ก็มอสก็จะลงสี ที่อ่อนนิดนึงตรงบริเวณกลางหน้าอันนี้นะคะ แล้วก็ตรงข้างๆเนี่ยเดี๋ยวมอสจะลงรองพื้นอื่นๆที่สีเข้มขึ้นนิดนึงนะคะ เพราะว่ามอสเนี่ยอยากให้หน้าดูมีมิติ การลงนะคะ เราจะกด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 ลงไปนะคะ เป็นการสะกดวิญญาณ ทีละชั้นบางๆก่อนนะคะ ถ้ารู้สึกว่าไม่พอค่อยๆเพิ่มนะคะ มันจะได้แบบไม่หนาเกินไป แล้วมันก็จะได้ติดทนด้วย นี่นะคะ รองพื้นสีแรกเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นรองพื้นสีที่เข้มกว่านะคะ เราก็จะมา เอ่อ ลงบริเวณกรอบหน้านะคะ มันก็จะแบบเป็นการสร้างมีมิติอย่างแบบเนียนๆ ไม่ได้ดูหลอกมากนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาลงคอนซีลเลอร์ใต้ตากันนะคะ ก็คงยังเป็นเจ้า MAC Pro Longwear ที่มอสรักมากๆตัวเดิมอยู่นะคะ อันนี้คือติดทนหรือนะคะ ก็อันนี้มอสใช้ เอ็น ซี ยี่สิบ ค่ะ มันก็จะสว่างกว่าผิวมอส แต่ว่ามันก็จะช่วยทำให้ใต้ตาเราดูสว่างขึ้น Love โอเคค่ะ แล้วถ้าใครยังเหลือรอยสิวอยู่บนใบหน้ารบกวนใจนะคะ มอสแนะนำให้ใช้คอนซีลเลอร์สีอ่อนกว่าผิวนะคะ คืออันที่เราลงใต้ตาเนี่ยลงสิวไปนะคะ แต่ทุกคนคงจะด่ามอสว่าเฮ้ยคอนซีลเลอร์ใต้ตามันก็สีสว่างกว่าสิ ใช่ค่ะ แต่ว่าทุกคนเคยสังเกตไหมเวลาเราลงคอนซีลเลอร์แบบสีพอดีกับผิวลงไปแล้วเราตบแป้งผสมรองพื้นทับแล้วสีมันเปลี่ยน มันจะเข้มขึ้นแล้วมันก็จะแบบกลายเป็นแบบดวงดำๆนะคะ ถ้าทับด้วยแป้งผสมรองพื้นเนี่ยมันก็จะแบบทำให้เจ้าอันเนี้ยสีเข้มขึ้นแล้วมันก็จะจะ blend ไปได้ดีกับสีผิวนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าปกติไม่ได้ทับด้วยแป้งผสมรองพื้นทับด้วยแป้ง translucent ธรรมดาเนี่ยมันก็จะไม่เปลี่ยนสี แต่ว่าวันนี้ค่ะเรารับปริญญานะคะทุกอย่างจะต้องแน่นทับด้วยแป้งผสมรองพื้นเนี่ยทำให้รอยสิวเนี่ยโดนสะกดไว้ข้างในนะคะ เชื่อมอสนี่นะคะ ทับด้วยแป้งผสมรองพื้น บ๊ายบายน้องสิวนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราจัดการกับรอยสิวเรียบร้อยแล้ว เรามาเซตบริเวณอื่นกันนะคะ จริงๆแล้วที่ดีที่สุดก็คือเซตด้วยแป้งฝุ่นนะคะ บริเวณแบบใต้ตาอะไรอย่างงี้ วันนี้นะคะมอยก็จะใช้ Laura Mercier นะคะ จะบอกว่าตรงที่เราอยากให้แบบมันแน่นสะกดวิญญาณนะคะ เราก็ใช้พัฟตบลงไปนะคะ กลางหน้าของเรา T-zone ใต้ตา มันก็จะต้องอยู่แน่นอะแบบไปไหนไม่ได้ กดมันลงไปนะคะ ส่วนบริเวณกรอบหน้านะคะ เราค่อยใช้แปรงแบบเบาๆปัด แล้วเราก็มาทับด้วยแบบฝุ่นนะคะ มอสจะใช้ Kat Von D สีกลางก่อนนะคะเสร็จแล้วนะคะ เปลี่ยนแปรงเป็นแปรงหัวตัดอย่างนี้นะคะ สีเดิม การไล่ด่างจะเป็นอะไรที่ง่ายขึ้น ค่ะมาเขียนคิ้วกันนะคะ วันนี้จะใช้แบบครีมนะคะของ Win Me อันนี้คือติดทนเป็นสีเบอร์ European นะคะ มันมีให้เลือกสองสี เขียนคิ้วรับปริญญานะคะสำคัญมากๆคือ เขียนคิ้วให้เท่ากันค่ะ ไม่งั้นถ่ายรูปออกมาแล้วก็จะเป็นแบบเฮ้ยหน้าเซ็กซี่มากตลอดเวลา คือแบบอยากคิ้วตลอด นี่นะคะ เขียนคิ้วด้วยผลิตภัณฑ์เนื้อครีมเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยมอสอยากทับด้วยแบบฝุ่นอีกทีนะคะ อันนี้ของ Heavy Rotation นะคะ หัวจางหางเข้มนะคะ มอสก็จะใช้สีเข้มอันนี้นะคะ ทับลงไปตรงหางนะคะ แล้วก็ค่อยๆเฟดเข้ามานะคะ เพื่อทำให้แบบคิ้วของเรามันต้องอยู่ทนนะคะ จะหลุดไม่ได้ โดยเฉพาะเจ้าหางเนี่ย เราก็ใช้สีอ่อนสุดใน palette นะคะ นี่ขยี้หัวคิ้วให้มันดูแบบ ฟุ้งๆฟูๆ การเขียนคิ้วรับปริญญานะคะมอสเข้าใจว่าเพื่อนๆหลายคนคงกลัวแบบคิ้วเข้มเกินแล้วหน้ามันจะโหดนะคะแต่ว่ามอสจะบอกว่าเฮ้ยถ้าแบบคิ้วมันอ่อนไปมันแบบ มันดูไม่คมแล้วมันก็ถ่ายรูปไม่ขึ้นนะคะอันนี้แบบเพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันดูเข้มไปนะคะแต่ว่าเราจะมาจัดการกับมันด้วยมาสคาร่าคิ้วนะคะ <sighs> รักมากนะคะใช้แล้วสีมันก็จะอ่อนลงนะคะอันนี้เป็นเบอร์ ศูนย์สามค่ะ ยังไม่จบกับคิ้วนะคะขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเราก็จะมาใช้คอนซีลเลอร์นะคะกับแปรงในการเก็บคิ้วให้กริบมากยิ่งขึ้นขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่มอสคิดว่า สำคัญนะคะคิ้วเราควรจะเป๊ะ แต่ว่าถ้าขั้นตอนนี้นะคะใครรู้สึกว่าเฮ้ยมันคมไปนะคะคือคอนซีลเลอร์อาจจะแบบ powerful ไปนะคะก็ลองใช้ cushion ดูก็ได้นะคะมันก็จะแบบได้ลุคที่ดู soft กว่า มอสเก็บแค่ข้างล่างพอนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเก็บข้างบนด้วยเนี่ยมันจะแบบ คิ้วปลอมเกิน ค่ะมาเข้าสู่ขั้นตอนของการแต่งตากันนะคะอันนี้มอสไปแต่งมาแล้วข้างหนึ่งนะคะขั้นตอนแรกนะคะมอสจะเริ่มที่นี่เลย แม็ก Soft Ochre Paint Pot นะคะตัวนี้ก็จะเป็นเบสที่ทำให้อายแชโดว์ของเราสีชัดแล้วก็ติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้มอสลงไปแล้วนะคะ ส่วนเล็บนะคะคือถ้าเล็บอย่างนี้ก็ไม่มีทางได้เข้านะคะเดี๋ยวมอสก็จะไปเอาออกและ แล้วสีแรกที่จะมาใช้กันนะคะก็คือสีที่เราใช้ contour หน้าเมื่อกี้นะคะกับแปรงใหญ่ๆนะคะ ลงเพื่อคัดเบ้าอ่อนๆไปก่อนนะคะ เวลาลงนะคะก็เราจิ้มหากระดูกเบ้าตาอันนี้ใช่ไหม ลงไปปุ๊บ พอสีมันเริ่มแบบ ไม่ค่อยมีอยู่บนแปรงแล้วเราก็ค่อยขยับขึ้นนิดนึงนะคะเพื่อให้เป็นการไล่สี แบบนวลเนียน โอเคค่ะแล้ว Eyeshadow Palette ที่จะมาใช้ในวันนี้นะคะก็คือเจ้าตัวนี้นะคะหน้าตาดีใช่ไหมของ Supermom Brand Thailand ของเรานั่นเองค่ะแล้วจะบอกว่าเนื้อสีดีมากนะคะอันนี้คือ Supermom Intense Temptation Eyeshadow นะคะเบอร์ศูนย์สี่ดูดิ สวยมากนะคะสวยแบบสวยลืมเป็นสีที่ใช้ได้ทุกวันนะคะแล้วก็แบบดีงามอะเราจะมาเริ่มที่สีนี้นะคะเป็นแบบน้ำตาลเกล็ดเล็กๆก่อนนะคะเราก็จะลงไปใต้สีน้ำตาลเมื่อกี้ที่เราลงนะคะคืออยู่ในตรงนี้แล้วก็ค่อยๆไล่เข้ามา เสร็จแล้วนะคะเราจะมาต่อกันที่สีนี้นะคะ มันเป็นวิงที่สวยมากๆนะคะ มันคือแบบอันเนี้ยที่อยู่บนนิ้วมือมอสนะคะ แต่ว่ามอสจะใช้แปรงนะคะ ความจริงถ้าแตะลงไปด้วยนิ้วนะคะ มันจะเป็นอะไรที่แบบ intense มากเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราต้องการแบบผู้ดีเนาะ สุภาพ เราก็จะใช้แปรงนะคะ ลงไปตรงบริเวณนี่นะคะ ข้างในชั้นตานะคะ ตั้งแต่หัวตาถึงกลางตาค่ะ พอมันอยู่ในที่ในทางอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ตะแคงแปรงนะคะ แล้วก็ปึ๊บ ค่อยๆปัดขึ้นนิดนึงนะคะ มันก็จะแบบเป็นการไล่สีกากเพชรที่ฟุ้งฟิ้งนะคะ ทำให้แบบเส้นขอบไม่ได้ตัดคมเกินไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มอสก็จะใช้สีทองเดียวกันนะคะ ลงไปที่กึ่งกลางตาล่างนะคะ เราก็จะได้ดูแบบเฮ้ยตาสดใสวิ้งว้าง แต่ว่าไม่ดูเยอะเกินไปนะคะ จากนั้นนะคะ เรามาต่อกันที่สีนี้นะคะเบ้าอย่าเข้มเกินไปนะคะ เราก็เอาสีนี้นะคะ ลงไปใต้ตาด้วยนิดนึงนะคะ แล้วก็เชื่อมกันฟึบอายแชโดว์ก็แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาขีดอายไลเนอร์กันนะคะ หมอยก็จะขีดเส้นบางๆนะคะเขียน inliner ข้างในด้วยนะคะ แล้วก็สีดำนะคะ แค่หางตานิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเราจะไล่น้ำหนักมือนะคะ ตรงนี้เราสามารถกดน้ำหนักได้ตามปกตินะคะ แต่ว่าพอจะสุดเนี่ย เราก็จะแบบฟึบค่อยๆเบามือนะคะ มันก็จะแบบเฮ้ยเป็นเส้นที่ดู professional มากเลย ไม่ต้องเข้ามาเยอะนะคะ นิดเดียวพอ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้ดินสอสีเนื้อนะคะ อันนี้ของ Rimmel นะ ในการเขียนเข้าไปตรงนี้นะคะ ตาเราก็จะดูแบบเฮ้ยสดใสเป็นประกาย เสร็จแล้วนะคะ มอยก็จะใช้ดินสอสีเนื้อนะคะ ของ Rimmel ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น waterproof นะคะ เขียนลงไปที่เส้นล่างนะคะ ตาของเราก็จะดูแบบว่าเฮ้ย dolly สดใสนิดนึงนะคะ ดูเด็กแล้วก็ดูพักผ่อนมาดีนะคะเสร็จแล้วนะคะ เรามาลงกากเพชรเบิกเนตรกันนิดนึงนะคะ อันนี้ดีมากๆนะคะ จาก Urban Decay นะคะ สี Midnight Cowboy นะคะ เป็น Eyeliner Glitter สีทองที่ดีมากนะคะ เราก็จะมาลงหัวตานะคะ เส้นบางๆถึงกลางตาเลยค่ะ นิดเดียวนะคะ อย่าหนา หลังจากนั้นนะคะ ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าได้เลยค่ะสำหรับมหาลัยไหนนะคะ ที่ติดขนตาปลอมไม่ได้นะคะ เราก็ต้องปัดมาสคาร่ากันแบบว่าเฮ้ย สู้นะเว้ย <laughs> อันนี้นะคะ ก็คืออันที่มอสเลือกมาว่าดีมากๆนะคะ เพราะว่ามันกันน้ำมากๆๆๆนะคะ ทำให้ curl hold curl อยู่ทั้งวันนะคะ มันก็จะไม่ตกลงมาแม้ว่าฝนตก หรือว่าอะไรก็ตามเกิดขึ้น แล้วมันก็ช่วยให้หนางอนยาวได้ดีนะคะ ล้างออกยากไปหน่อย แต่ว่า วันนี้มันเป็นวันพิเศษค่ะ จัดไป นี่นะคะ ขนตามาแล้ว ไม่ให้ติดขนตาก็ไม่กลัว หลอกเล่น ขอติดเถอะ แล้วก็ขนตาล่างด้วย สำหรับขนตานะคะ วันนี้มอสเลือกใช้ของบอกต่อค่ะ ก็จะใช้เป็นบอกต่อวันก่อนนะคะ อันนี้เป็น บี ที ศูนย์สอง เนี่ย มันก็จะเป็นแบบคู่บางๆที่ดูแบบฟุ้งและยาวนะคะ แล้วก็จะทับด้วยอันนี้นะคะ พี ศูนย์หนึ่งสอง นะคะ ก็ชอบมากๆนะคะ ก็เป็นช่อแฉกติดทับกันแล้วก็จะแบบ สวย ติดเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วมอสขอใช้มาสคาร่านะคะ คือขยี้ทำลาย pattern มันนิดนึงนะคะ ก็จะช่วย blend ขนตาปลอมกับขนตาจริงเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ขนตาปลอมเนี่ยก็จะได้ดูไม่เป็นแบบว่าช่อเกินไป ความจริงถ้าขนตาแพงๆเนี่ยไม่ควรทำนะคะ แบบขนมิ้งขนม้าอะไรเงี้ย โอเคค่ะ ตาเสร็จแล้วนะคะ เป็นประมาณนี้ค่ะ เรามาปัดแก้มกันวันนี้นะคะ มอสใช้ palette จาก เน็กซ์ นะคะ มีสีครบเลยนะคะ คือแบบมอสชอบพกมากๆ เพราะว่า พกแล้วไม่ต้องคิดไง คือมีทุกสีนะคะ อันแรกใช้สีส้มก่อนนะคะ มอสก็จะปัด ขยับขึ้นมาตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปัดแบบมี skill เพราะว่าตรงหน้าแก้มเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนสี มอสจะแตะสีชมพูนะคะอันนี้ตุ่นๆผสมกับสีชมพูอมม่วงเล็กน้อย สีมันแรงนะคะ ขอนิดนึง หน้าแก้มนะคะ สำหรับวันรับปริญญานะคะ มอสว่าไฮไลท์เนี่ยเป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไว้ดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแบบอากาศร้อนนะคะ เจอแดดแรงๆหน้าเราก็จะแบบมีความมันขึ้นมาเองอยู่แล้วตามธรรมชาตินะคะ เราไม่ควรจะเอาอะไรที่ไปส่งเสริมความหน้าแบบหน้าเยิ้มของเราเป็นอันขาดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมอสนะคะ ขอตัวไปทำผมแล้วก็เปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวกลับมาทาปากให้ดูค่ะ กลับมาแล้ว อุ๊ยตากลายเป็นสาวหวานเลยนะคะ ขอฉีดเจ้า setting spray นิดนึงนะคะ เพื่อลดความแบบดูเป็นแป้งนะคะ อันนี้พอฉีดแล้วก็จะ หน้าอยู่ทนด้วย โอเคค่ะ มาทาปากกันนะคะ ความจริงเมคอัพนี้เนี่ยก็เข้าได้กับปากทุกสีเลยนะคะ แต่ว่าสีที่อยู่ในใจแล้วก็อยากทาเนี่ย เป็นสีอารมณ์แบบ น้ำตาลน้ำตาลส้มๆนิดนึง มันก็จะดูแบบ แพงเพิ่มมูลค่าเข้าไปอีกนะคะ ก็จะมาทาให้ดูนะคะ สีแรกอันนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะของ แม็ก แม็ก Lip Intensity นะคะ สี Smoke Almond สีแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีความแบบ ลูกคุณหนูมีความดูแพงอยู่นะคะ แล้วก็หน้าไม่จืดชืดเป็นพืชน้ำด้วยนะคะ บางคนทาสีที่แบบอ่อนเกินไปนะคะ แล้วแบบ ขาวก็จะดูหายไปกับแสงแดดเลย แต่ว่า สีโทนนี้นี่ได้อยู่ สีต่อไปนะคะ เป็นสีชมพูที่ใครทาก็รอดนะคะ รวมทั้งสาวผิวสองสีแบบมอสด้วยนะคะ อันนี้คือ เอ็น ว ว ไก Liquid Suede นะคะ สี Tea and Cookies นั่นเองค่ะ ก็หืมหวานแหววนะคะ แล้วก็ไม่ได้ซีดจนเกินไปด้วยนะคะ ส่วนสาวๆที่ชอบสีนูดนะคะ มอสเลือกสีนี้มาให้นะคะ ก็เป็นนูดอมชมพูอ่อนๆนะคะ ก็คือไม่ได้ดูซีดเกินไปนะคะ แล้วก็ติดทนด้วยนะคะ อันนี้คือ Lime Crime นะคะ สี Bleached นั่นเองค่ะ ก็ เป็นลิปสติกที่มอสทาบ่อยนะคะ ในชีวิตประจำวัน สีสุดท้ายนะคะ เป็นสีโปรดมอสนะคะ มาในโทนส้มแบบนี้เลยนะคะ ก็คือเจ้า Emiliano จาก Merrezca นั่นเองค่ะ คือมันเป็นส้มที่แบบ แปลก แล้วก็ยังแบบชิค แล้วก็ ทาแล้วดูสวยอยู่อะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะคะสำหรับคนที่แต่งหน้าในวันรับปริญญาเองเนี่ย อยากให้เพื่อนๆซ้อมก่อนนิดนึงนะคะ เอาให้ชินมือเอาให้เรามั่นใจว่าเฮ้ยลุคนี้เราเอาอยู่นะคะ ก่อนที่จะไปลงสนามจริงนะคะ มันจะแบบจะได้ไม่มีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบไปเปิดคลิปมอดูตอนเช้าแล้วแบบจัดเลยอะไรอย่างงี้นะคะแบบถ้าสมมติแบบอุปกรณ์ไม่พร้อมหรือว่าแบบทำไม่ได้อะไรอย่างงี้ก็จะได้แบบแก้ไขได้ทันท่วงทีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อยากให้เพื่อนๆคิดไว้ว่าแบบเออวันนี้เป็นวันของเรานะคะ แล้วก็ไป enjoy กับมันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็ใจเย็นๆนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ